นี่คือทะลุหน้าต่างนะครับ หน้าต่างก็จะเป็น หน้าต่างแบบเก๋ดีอะสไตล์อะไรเนี่ยแบบเนี้ย
เปิดไม่เหมือนชาวบ้านนะเปิดที่เปิดอย่างนี้
เปิดอย่างเงี้ย
ครับ
เก๋ดีครับ โอเคเลย นี่ก็จะมีไม้ฟอกอากาศด้วย มาขอถ่ายพรีเวดดิ้งเลยนี่
ใช่ครับ
นี่ฮะ ดูฮะ สไตล์ฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้
ไม่ร้อนนะ
ข้างในเย็นครับข้างในเย็นเลย
พออยู่ได้พออยู่ได้
นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างๆนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะ สวยอ่ะ แบบดูดีมากอะครับ ดูดีจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง โอ้โห แบบสวยอ่ะ มันถ่ายพรีเวดดิ้งได้นี่ผมว่า จริงๆมันเหมือนร้านกาแฟมากกว่า
คืออารมณ์บางครั้งอ่ะเราไม่ได้ไปร้านกาแฟแต่เราสามารถชงแล้วกินแล้วมันอารมณ์เหมือนเราอยู่อเมซอนได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ช่องเกษตรพาเพลินนะครับ วันนี้ก็จะพา ทุกท่านนะครับ มาดูนะครับ บ้านนะครับ จะบอกว่าบ้านก็ได้นะครับ เป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ ขออาจารย์ปูอาจารย์เป้นะครับ ขออาจารย์เป้เองนะครับ เป็นออฟฟิศนะครับออฟฟิศสไตล์บ้านนานะครับ เดี๋ยวพามาดูเลยนะครับ เป็นออฟฟิศที่น่าอยู่มากนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูอ่ะ นี่ครับ อาจารย์เป้ก็ทำหลายอย่างนะครับ บรรยากาศ ออฟฟิศครับ เป็นออฟฟิศกระจก เดี๋ยวให้ดูกัน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูกัน นี่ฮะ มีต้นไม้ดอกไม้ด้วย น่าทำครับแบบนี้ โอ้โห เอ้า ข้างในเย็นเลยนะ เอาสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์เป้เนาะ
ครับผม
อาจารย์ โอ้โห มีออฟฟิศแบบนี้ด้วย อาจารย์ทำเองไหมครับนี่
อันนี้คือไอเดีย
ไอเดีย
แล้วก็เราก็ให้ช่างทำตามไอเดียของเราครับ
อันนี้อยู่ ที่กลางเมืองเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
กลางเมือง บรรยากาศดูครับ มาเห็นครับ มาเห็นไอ้ ออฟฟิศแบบนี้ เรียกออฟฟิศหรืออะไรดีอะ
ถือว่าเป็นออฟฟิศทำงานเป็นที่ผ่อนคลายครับ
เป็นที่ผ่อนคลายด้วยออฟฟิศทำงานด้วย
ใช่ใช่
อาจารย์ทำงานอยู่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ก็บางครั้งเสร็จจาก ดูแลปูดูแลอะไรในสวนแล้วก็เข้ามาคิดงานอะไรที่นี่แหละ
จัดสวยมาก น่าอยู่มาก นะครับ น่าอยู่จริงๆ อาจารย์มีไอเดียยังไงครับมาทำแบบนี้นี่ เพื่อแบบ
คือ
ไอ้ผู้ชมมันอยากทำบ้างนะครับ
คืออย่างนี้ครับตอนแรกอ่ะที่ผมตอนที่ยังทำงานอยู่ ผมก็มีไอเดียว่าเอ๊ะเวลาเราทำงานในโรงงานเนี่ยเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเรารู้สึกว่ามันไม่จรรโลงใจแล้วก็มันคิดงานอะไรไม่ค่อยออกมันไม่สบายตาพูดง่ายๆผมก็เลย
ครับ
คิดในสมองอะว่าเฮ้ยถ้าผมกลับมาอยู่บ้านนะผมจะต้องมี บ้านและที่เป็นออฟฟิศของตัวเองนะให้แบบทำงานแล้วให้นึกอะไรให้สมองมัน flow มันลื่นไหลครับ ก็เก็บในสมองตลอดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ แต่พอได้กลับมาปุ๊บก็
อืม
เริ่มสตาร์ทปุ๊บก็ให้ช่างมาคุย concept คุยอะไรก็แล้วก็เริ่มทำเลยครับ
ก็จะเน้นเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมดูเลย
เป็นวินเทจสไตล์
วินเทจแล้วก็มีกระจกเพียบเลย
ใช่บ้านสไตล์วินเทจ
อันนี้ฮะ อาจารย์ไม่แนะนำบ้างฮะ
อันนี้ก็เป็นไม้ฟอกอากาศเขาเรียกว่าไม้ฟอกอากาศ
ต้นไม้อะไรฮะนี่
เป็นไม้เล็กเวลามัน อยู่ในที่ร่มกับเราเนี่ยจะช่วยฟอกอากาศครับ พวกออกซิเจนเนี่ยก็จะได้จากพวกนี้ด้วยในส่วนหนึ่ง
โอ้ทำน่ารักอะ งบประมาณเท่าไหร่อาจารย์โดยประมาณเนี่ยประมาณโดย
คือถ้าบ้านหลังนี้เลยนะครับถ้ายังไม่รวมพวกไอ้พวกแต่งพวกนี้เนาะ
ครับผม
อยู่120,000
แสนนิดนิด
ครับแสนนิดๆไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง สำหรับแบบอยู่ได้เลยอ่ะผมว่า อือหือ
เพราะว่ามันทำยากด้วยครับงานไม้เนี่ยบางครั้งเวลาเราจะเข้าคิ้วเข้าอะไรเนี่ยถ้าช่างไม่ฝีมือเนี่ยมันจะไม่พอดีกับกระจกครับ
เป็นงานไม้ โอ้เป็นไม้หมดเลยนะฮะนี่
ไม้ครับอันนี้เป็นไม้
เป็นไม้โอ้โหแล้วก็เน้นโปร่งเลยกระจกทั้ง โอ้โหมีใครไปห้อยกันตะกร้าให้ข้างบนนะ <laughs> ดูครับเนี่ย
อันนี้ห้อยเองอันนี้แต่งเอง
โอ้โห โหครับดูดิ
ครับ
ข้างบนโอ้ ไอตัวคานไม้ก็แบบทำฉลุสวยเลยอ่ะ
ครับพอดีวันที่คุยกับช่างอ่ะ ตัวค้ำเนี่ยให้มันแข็งแรงเนี่ยเอ๊ะ ถ้าเป็นไม้ตรงๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อย แลดูแปลกๆไม่สวยนะก็เลยช่างบอกว่าเอางั้นโอ้ผมพอมีฝีมือเหมือนกันเอางั้นเขาทำเป็นลายสิเขาก็ทำออกมาเป็นทรงมันเหมือนแบบ
อืม นี่ครับทรงนี้เลย
เหมือนลายไทย
เออว่ะก็สวยดีครับ
ลายๆนิดนึง
ก็จะดู ดูน่ารักอ่ะ
ครับ
บ้าน เป็นออฟฟิศแล้วกันเนาะเป็นออฟฟิศไหม
เป็นออฟฟิศเลยครับหน้าต่างเนี่ย
โอ้โหหน้าต่างออกมาโอ้โหบรรยากาศโอ้โหถ่ายรูปได้เลยเนี่ยไอ้ต้นอะไรครับนี่
เก็บ อันนี้หญ้าน้ำพุ
หญ้าน้ำพุ
ใช่ออกดอกทั้งปีครับจะเป็นอย่างนี้แหละ
อาจารย์ อนาคตอาจารย์จะทำร้านกาแฟแล้วครับ <laughs> มันคล้ายๆร้านกาแฟแล้ว
คือตอนเนี้ยมีเวลามีเพื่อนๆมาเยี่ยมฟาร์มเนี่ย หลายคนก็จะชอบถามว่ามีกาแฟขายไหมอะไรครับ ก็เลย
อ๋อ
ผมก็มานั่งนึกว่า ถ้าผมอยากจะขายอ่ะผมอยากขายแบบแนวครอบครัวสังเกตเห็นไหมผมซื้อเก้าอี้เล็กมา
นี่ดูเก้าอี้ครับ
หมายถึงว่า concept ผมเนี่ยผมอยากจะชงไปเรื่อยๆแต่สไตล์ไม่ได้แบบcapacity หรือปริมาณแบบจำนวนหลายๆแก้วมาก
ไม่ต้องแบบ ขายเป็นสิบเป็นร้อย
ใช่เน้นคุยกันแบบฉันพี่น้องมีอะไรแลกเปลี่ยนใครมีความรู้เรื่องหุ้นเรื่องอะไรหรือ คือผมอะทำงานโรงงานเนาะบางครั้งเนี่ย ผมเป็นวิศวกรถ้าเกิดมีน้องๆที่กำลังเรียนใกล้จบหรือจะไปสัมภาษณ์งานอะไรเนี่ยคือถ้ามาปุ๊บเนี่ยบางคนอยากมีความรู้เนี่ย ผมก็แนะนำเขาได้อะไรเงี้ยก็คุยกันไปชงไปอันนี้ก็นั่งล้อมกันไป
อ๋อนั่งล้อมไป
ประมาณนั้น
อันนี้เดี๋ยวดูกันอู้มีดอกไม้สวยอะดอกอะไรเนี่ยโอ้มีเก้าอี้แบบนี้อีกอ๋อ
นี่ ดูเก้าอี้เก้าอี้เป็นโคตรไอเดียเลยผมไปเจอเนี่ยโคตรเจ๋งดู
นี่อาจารย์จะแนะนำเก้าอี้อะไรอะ
เป็นเก้าอี้สำหรับให้นั่ง คุยกันชิว
อ่า
ๆก็คืออารมณ์ประมาณเนี้ย ผมก็อาจจะทำไปคุยไปใครมีไอเดียอะไรอะไรงั้นอ่ะ
โอ้โหอารมณ์แบบ เหมือนอ่ะ จัดอารมณ์หน่อยอ่ะ
อ่ะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เดี๋ยวผม เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวผมลองดูอ่ะดูดิโอ้โหนี่ครับ
เนี่ยประมาณเนี้ย
ผมก็นั่งแบบนี้เลยนี่นั่งตะเก้าไอ้เก้าอี้หวายนะ
ครับ ก็นั่งล้อมๆเหมือนสภา
<laughs> โอ้นี่ก็จะมีแบบ
อะไรสักอย่างอ่ะเก้าอี้เหมือนกัน
อะไรเนี่ย มากันเป็นแบบ
อ่ะอ่ะล้อมกันเลยอะไรประมาณนี้อ่ะ
โอ้โห
ก็นั่งคุยกันไป
โอ้แต่บรรยากาศดีอะ
ครับ
ลมเย็นมากขอบอกนะครับ ได้ข่าวว่าอาจารย์ทำเทรดด้วยฮะเทรด
ใช่ครับเป็น trader ด้วย พวก forex พวกหุ้นเนี่ยครับก็คือจริงๆถ้าเราเห็นนะทุกวันเนี้ยหนึ่งอาชีพเราไม่เพียงพอครับเราต้องสร้างทักษะเราให้มันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งไหนที่เรียนรู้ได้เมื่อเรากลับมาอยู่บ้านได้แล้วเนี่ย ก็สมควรจะเรียนรู้ครับ
อืม แล้วอาจารย์สอนออนไลน์หรือสอนที่นี่ครับเนี่ยออฟฟิศนี่
คือตอนเนี้ย มีออนไลน์ด้วยแล้วก็ถ้าใครจะมาตัวตัวเนี่ยคือบางคนเขาอยากเฮ้ยอยากมาคุยตัวตัวคุยถามตอบอะไรตรงๆเลยก็มีตัวตัวได้ครับ
อืมก็คือเหมือนแชร์กันเนาะใช่ไหมครับ
ครับ แล้วมี Amazing นะ อีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ผมอ่ะทำเสร็จใช่ไหมครับบ้านเนี่ยตกแต่งอะไรเนี่ย
อืมบรรยากาศดี
มีคนมาถาม
เขาอยากซื้อ
ในเพจไม่มาถามจะขอเช่าถ่าย Prewedding อะไรเงี้ย
อ๋อไอ้จะเอ้ยมันน่าทำ
ใช่
Prewedding มากเลยนะบรรยากาศผมได้มากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู หลังคาฮะเป็น ใช้ หญ้าคาปะ
ยาแฝกครับ
หญ้าแฝกหญ้าแฝก
แฝก
โอ้โหแบบ นี่เลยครับใครที่ต้องการแบบ คือทำไว้เป็นออฟฟิศก็ได้ทำเป็นแบบ เอาไว้แบบวันไหนแบบชิลๆอยากไปอยู่แบบสบายๆนี้ได้เลยนะผมว่าในงบประมาณแค่นี้นะครับไม่แพงมาก
ใช่ใช่ ถ้าเราเครียดเห็นไหมครับเรามองออกไปเนี่ยเราเห็นหญ้าเนี่ยมันปลิวไสวเนี่ยมันทำให้เราคลายเครียดนะครับแล้วมันคิดอะไรออกได้เยอะเลย
นี่ครับโอ้โหบรรยากาศเรา โอ้บรรยากาศ ก็ เห็นไหมครับนี่คือทะลุหน้าต่างนะครับหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างแบบเก๋ดีอะสไตล์อะไรเนี่ยแบบเนี้ย
เปิดไม่เหมือนชาวบ้านนะเปิดที่เปิดอย่างนี้
เออเปิดอย่างเงี้ย
ครับ
เออเก๋ดีครับโอเคเลยนี่ก็จะมีไม้ฟอกอากาศด้วย
ครับ
ต้นไม้ฟอกอากาศแล้วก็วาง
แล้วก็มีนู่น
โอ้ตรงนั้นก็มี
แคคตัสนิดนึง
แคนตัสนิดหน่อยตอนนี้เดี๋ยวตกเทรนเดี๋ยวตกเทรน
เออ ตกเทรนนะ
นี่อะไรทีวีก็มีนะครับทีวีอาจจะเก่าไปหน่อยนะฮะแล้วก็จะมีพวกทีวี
ทีวีเก่า ก็คือ เป็น
วิทยุอะไรเงี้ยเอ้ามีไลฟ์สดด้วยครับอาจารย์
มีบางครั้ง
ไลฟ์ที่นี่แหละฮะ
ก็ มีแผนจะไว้นี่แต่ว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตอ่ะกำลังจะมีแผนจะย้ายมาไว้ที่นี่ตอนนี้มีอีกหลังนึง
อ๋อ
ครับ
มีกระดานด้วยนะครับตรงนี้แปลว่าตรงนี้ก็รับแบบ
สอน
รับสอนในพวกเทรดด้วย
สอนด้วย สอนพิเศษคือจริงใช่ครับสอนพวก
สอนพิเศษ
Excel อะไรผมก็สอนนะจริงความรู้ที่ใช้จริงในชีวิตจริงๆอะครับไม่ว่าคนที่จะไปทำงานหรือคนที่อยู่บ้านเนี่ยก็สอนภาษาอังกฤษเด็กๆเนี่ยผมก็สอนได้
อากาศเย็นดีมาก
อืม
ดีเลยอ่ะ
เน้นสอน relax พูดง่ายๆมาแล้วให้มันเหมือนญาติพี่น้องอ่ะอย่างนั้นเลย
แบบนั้นมันจะเหมือนมันจะซึมซับมากกว่าไหม
ครับ
ผมว่านะ
อย่าไปเครียด อืม
สุดยอดครับ โอ้ นี่เดี๋ยวยังมีอีกจุดไคลแม็กซ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่แค่ ออฟฟิศเรียกออฟฟิศไหมครับหรืออาจารย์เรียกอะไรฮะตรงนี้ <laughs> เรียกบ้านอะไร
ก็ เป็น
ขอชื่อให้มันหน่อยดิ
อันนี้ก็บอกว่าใช้มาเป็น ออฟฟิศสไตล์วินเทจ
ออฟฟิศสไตล์วินเทจ
ใช่ครับ
นี่ครับบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับเดี๋ยวจะถ่ายข้างนอกให้ดูนะครับ อาจารย์มีอีกที่หนึ่งใช่ไหม
เป็น
ที่สำหรับนั่ง
ไว้ซุ้มสำหรับไว้ดินเนอร์ไว้คุยกันปิ้งย่างตอนเย็นๆกับญาติพี่น้องใช่ครับ
ดินเนอร์ ปิ้งย่างได้ด้วย พาไปดูหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวตอนออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะลองจะให้ผู้ชมดูว่าเขาทำประมาณไหน
ได้ครับผม อ่ะ ไปกันเลยครับ
โอ้โห เนี่ยฮะ จะติด อ๋อมีร่มด้วยนะฮะนี่บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ถึงขนาดต้องแบบว่าถ่าย มาขอถ่ายพรีเวดดิ้งเลยนี่
ใช่ครับ
นี่ฮะดูฮะสไตล์ฮะ เป็นแบบนี้นะครับข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีต้นไม้
ไม่ร้อนนะ
ข้างในเย็นครับข้างในเย็นเลย
พออยู่ได้พออยู่ได้
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูข้างๆนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะ สวยอ่ะแบบดูดีมากอะครับดูดีจริงๆ ใครที่ต้องการลอง ก็ลอง ทักแชทเข้ามาก็ได้ครับไม่งั้นก็คอมเมนต์มาใต้แชท
ไม่หวงคอนเซปต์คือใครอยากทำมาเลยเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้
ครับ
คืองบไม่ได้เยอะมากนะแสนหน่อยๆเนี่ยทุกวันนี้ทำบ้านหลังหนึ่งนี่ก็โอ้โห
โอเค 3-4 แสนก็กว่าจะได้อยู่อ่ะ
ใช่บานนะ ครับ
อากาศกำลังดีเลยนะฮะนี่ เขาบอกว่า ความวินเทจอยู่ตรงนี้นะครับกลางเมืองอุบลนะ <laughs> นี่บรรยากาศอีกที่นึงครับติดติดกันนะครับเมื่อกี้อยู่ในออฟฟิศทีนี้เราจะมา กลางแจ้งนะฮะดูครับบรรยากาศฮะดูฮะ
บางคนเนี่ยเขาอยาก open air บางครั้งอยู่ข้างในก็เอ้ย
โอเคนะ
พอคือคอนเซปต์บางครั้งเนี่ยอยู่ข้างในแล้วเอาเปลี่ยนที่บ้างก็มานี่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
นี่เดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง โอ้โหแบบสวยอ่ะ มันถ่าย Prewedding ได้นี่ผมว่า โอ้โหแบบนี่ฮะ นะครับ นี่ครับกำลังก็มีโต๊ะเก้าอี้ไว้
ครับ
รองรับนะครับนี่ข้างข้างๆมีแผงตรงนั้นด้วยโอ้แผงตรงนั้นสวยอ่ะ จริงๆมันเหมือนร้านกาแฟมากกว่า
คืออารมณ์บางครั้งอ่ะเราไม่ได้ไปร้านกาแฟแต่เราสามารถชงแล้วกินแล้วมันอารมณ์เหมือนเราอยู่อเมซอนได้อะไรเงี้ยครับอารมืณ์ประมาณนั้น
ใช่ครับ อ ม ครับ โอ้โหครับไม่ใช่แค่มีกาแฟนะครับดูข้างหลังครับ มะละกอครับต้นนั้น
โคตรดกเลย
<laughs> เยอะมากโคตรเยอะครับเยอะจริง
มันดก นะครับ
โอ้โหบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูกันนี่ครับ นี่ครับเวลามาก็จะนั่งประมาณนี้เห็นไหม นี่ครับเจ้าของนะครับ <laughs> เจ้าของสวนเองครับนี่เจ้าของเลยเดี๋ยวนั่งนะฮะ มันก็น่าถ่ายนะ สำหรับใครที่อยากมาถ่ายก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่
คือ
ได้ไหมฮะ
ให้คือเขามาถาม เช่าถ่ายแหละครับแต่ผมยังไม่เคยตั้งราคาแต่ว่าผมก็ยังไม่คือไม่ตอบรับนะคือผมจริงๆใจผมอยากให้มันสวยกว่านี้อีก
อืม สักหน่อยเนาะ
อะไรเงี้ยใช่ผมคือมันอืยู่ในช่วงแต่งเพราะว่าตอนนี้หน้าฝนมันยังแต่งอะไรไม่ได้มาก
อ ม แต่มันอยู่กลางเมืองไงคนเขาอยากมามันใกล้ใกล้อยู่หลัง
หลังแมคโคร
แมคโครอุบลนะครับนี่หลังแมคโครอุบล <laughs> งงๆนะฮะอยู่หลังแมคโครอุบลนะครับแต่ว่ามีป่านะฮะเป็นป่าเลยทีเดียว โอเควันนี้โอ้โหเดี๋ยวผมจะถอยมาให้ดูนะครับอีกสักคลิปหนึ่ง
ไม้ไผ่ครับมันจะไม้ไผ่เลย
ไม้ไผ่ล้วนๆนะครับนี่ไม้ไผ่ล้วนๆเลย ใครที่อยากทำนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ วันนี้นะครับ น่าทำมากครับสำหรับสมาชิกอยากชมอยากทำแบบเลียนแบบเนี่ยก็ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับข้างล่างหรือไม่งั้นก็ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรอาจารย์ไว้ข้างล่างนะครับก็โทรมาถามคอนเซปต์เนาะ
ครับได้ได้ครับได้ยินดี
โอ้ข้างหลังอ๋อข้างหลังมันจะเป็นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ล้าง
ข้างหลังเดี๋ยวให้ดูนะครับ <laughs> เป็นปิ้งย่างจริงด้วยนะฮะข้างหลัง
คือจริงๆอย่างเงี้ยครับคอนเซปต์คือ
นี่
อาจจะรกนิดนึงพอดี <laughs> ยังไม่ได้เก็บ
นี่ครับไม่เป็นไรครับ
คือเราจะเอาเตาเนี่ยแต่เอามาหลบฝนปกติเราปิ้งย่างตรงนู้นถ้ากลางคืนอ่ะถ้าคุณหลังมาเนี่ยบรรยากาศจะดีมากเปิดไฟขึ้นเนี่ยปิ้งย่างตัวนั้นโอ้สนุกสนานมาก
อ๋อ โอ้ ปิ้งย่างแล้วก็
มาล้างมือล้างจานอะไรตรงนี้ได้
ล้างมือเอามีโอ้มีอ่างล้างจานนะครับโอ้โห
เอาอันนี้ได้ สไตล์วินเทจนะเนี่ย ไม่เป็นฐานไม้ไผ่ ก็
เยี่ยมเลยครับ โอ้ดีครับนี่
นี่
แจ่มครับ
มีอันนึง คืออารมณ์ตอนที่ผมทำอ่ะผมอยาก ล้างจานหรือทำอะไรแล้วมองไปแล้วมันสบายตาผมก็เลย
อ๋อก็เลย
ทำให้มัน
ทำหน้าต่างตรงนี้เลย
ให้มันตรง สวนดอกไม้ตรงนี้เลย
โอ้
เมืองดูเผินๆเหมือนจะเป็นฉากนะเหมือนกับมันจะเป็นอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นครับ
ใช่ครับนี่ สวยดีสวยดี เข้าเลยเข้ากับคอนเซปต์เลยฮะสวยดี โอ้คือแบบ ไอเดียนะครับก็ ไม่หวงไอเดียนะครับ <laughs> มาเลยนะครับ โอ้ต้นไม้น่ารักครับนี่ครับ ดีเลยครับ มาวันนี้นะครับ ก็ได้มาเห็นทั้งออฟฟิศทั้ง อันนี้ก็จะเป็น
ซุ้มดินเนอร์
ซุ้มดินเนอร์นะครับซุ้มดินเนอร์ก็คือซุ้ม
ซุ้มดินเนอร์
จัดเลี้ยงกลางคืนนะครับกลางวันก็ได้เหมือนกัน
พบปะสังสรรค์ได้ ได้ครับ
นะครับ บรรยากาศได้เลยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นหญ้าแฝกเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับผม โอ้ดีดีดีครับ ผมอาจจะเอาไปเป็นแนวนะครับ <laughs> ดีเลย ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทางอาจารย์ให้มา เยี่ยมชมนะครับ ทั้งออฟฟิศแล้วก็ซุ้มดินเนอร์เนาะ
ครับ
เผื่อ ผู้ชมเนาะอยากเอาไปทำต่อนะครับ หรืออยากสนใจนะครับ อยาก เอาไปเลียนแบบได้เลย
ได้
ไม่ห่วงไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงเอาไปทำได้เลยนะครับ
ไม่ห่วงไม่ห่วงครับ
ที่นาที่บ้านที่ตรงไหนที่เราคิดว่ามันโอ้โหดูลมครับโอ้โหบรรยากาศครับ
ครับ เย็นสบายครับตอนนี้เย็นมาก
โอ้โหดูครับ เย็นจริง ๆ ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ หน่อย เย็นสบายจริง ๆ นะครับ ไม่ต่างนะฮะที่เขาจะมาถ่าย Prewedding นะฮะเขามาขอแล้วล่ะนะครับผม งั้นก็ขอขอบคุณอีกรอบนึงนะครับ <laughs> อาจารย์ครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวเอาไว้ ใต้คลิปให้นะครับครับสวัสดีครับ